ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับมื้อนี้บ่าวนุ
เรียกวานหมูตามไม่เอา
บ่ได้ไปต่อนกเด้อพี่น้อง มีภารกิจกับเซียนใหญ่ครับ
เออเออไม่ว่า
ภารกิจกับเซียนใหญ่
เออไม่ว่า
อันนี้มาลักหรือว่าขนซื่อๆ
ว่า
เขาเขาบ่ได้มาลักกันบ่
ว่ารักก็เพื่อนเลย
พี่น้องเซียนใหญ่มันเอาเข่าขึ้นเล้านะครับ โอ้ เหลือเท่าไหร่ก็ร้อยเศร้าอยู่นี่
ประมาณ
ขายไปยักตันแล้ว อันนี้เขากินได้ไหมเนาะ <laughs> เขากินได้ลอยกว่าโอ้ยเงินหลาย
เขาขายเงินสองแสนกว่าบาทกันมานี่
<laughs> เขาขายได้อีกยักแสนหมู่บ้านโอ้เงินเงินเงิน
ด้วยเลย
หน้าออกหลายหนึ่ง
แต่ไอ้นกเขาขายเส้นกินไม่ตันเลย
<laughs> อันนี้ ว่าง่ายๆคือว่าให้นกกับจักหาสิบบ่
เดี๋ยวนะ
โอ้
ไก่
โยอย่ามาขอนกกินดอกจักเศร้าสอบ เอาพี่น้องเดี๋ยวผมขนเข่ากันนะครับเดี๋ยวชีว่าผมมาเอาเปรียบเอาหมูพวกอีก มันยกไปจนว่าจะเต็มรถแล้วผมไม่ยก <laughs> ฟ้อมมาได้ฟ้อมทายกล่องก็เดี๋ยวจะเต็มรถแล้ว <laughs> เต็มรถแล้วครับ รอบแรกครับ รอบแรก แก้บ่ไก่นะครับ จากบ้านหลังนี้ไปอีกไปบ้านเราเนี่ย ห้าสิบเมตร แล้วเขาเราได้ไล่ลีพี่น้อง
โอ้ยบ่เนาะ
เอาพี่น้องมาหอดเหล้าแล้วครับไอ้จ้าว่าเขาบักหลายเรื่องเฮ็ดเหล้าไม่ได้ละว่าซั่น มาสมกับเขาเลยเหล้าก็ได้ มาซอย เสี้ยนใหญ่นะครับ พี่น้องมาขนเขาซอยกันนะครับ มาพี่น้อง
เอาง่วงงามมาผูกไว้ตั้งใจได้บ้านนี่
ว่าบ่เจงใจเขาโยนเขาได้ผุนเลยเนี่ย
เอาทุกเอาทุกเม็ดนะเอาทุกเม็ดนะ มึงก็มาบอกกูถามมึงเหงาชี้รถมอเตอร์ไซค์มา เลี้ยงแมวก็ดีอย่างหนึงเลี้ยงหมูก็ดีแบบหนึง
แรกพี่น้อง หายใจน้ำอยู่ประทันแล้ว เมื่อย และสี่สอบพี่น้อง
เออเอาเพียงไปหันเอาเพียงไปหันนั่นเอาเพียงไปหันนั่นเพียงไปรถ
ข้างใน ข้างในคือเขี้ยวแท้ข้างในไหม
หางกันไม่ขาด
ฮะ
เลยหันจัดจัดจัดข้าวเดี๋ยวขาด โอ้โหมันเก่งเลย
บางตัวมันเคยถือแล้วมันหมุนดี
เออ
หมุนหมุน หมุนจนหัวยักษ์กระต่ายตัวมันถือก็ดี
ว่าส้นเสียรถมาเหรียญจากมือไปเสียรถ หาเหรียญมือหาหนู
เอาพี่น้อง
แล้วคนมันไปส่วนไปแต่มองที่
ตะปูตะตัว
รอบแรก
หลอกเนาะคนแหงบ่ยัน
ตะปูตะตัวกอกันลงมา
คนมันแหงบ่ยันบันส่วนไปก็ไปแต่มองที่หลอกคนเดียว
นี่ไม่ได้เท่นะครับเรียกไงซื้อนะครับ ไปครับรอบที่สองครับ
โอ้ยภาษาจังซี่บ่จังซี่เนาะ
เอารอบสุดท้ายครับ
นูเอาหันแม่
เสียเปรียบไปโลนี้หน่อยจ้าเนาะ
เสียเปรียบครับเด้
โอ้นาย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  โอ้สมองอีหลีนะเฮาเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวยกเข่ากันครับ โอ้สุดยอดเลย แน่นอนแน่นอนแน่นอน เอาสอบสุดท้ายครับโอ้ เออ เอาพี่น้อง เต็มเล่าอายะ ร้อยก็สอบครับ ให้น้องเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับกดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ